ทั้งหมดเนี่ยในเนี้ย
เราขั้นเบ็ดค่ะตรงนี้น้ำท่วมไม่รู้จะทำอะไร ขุดหน่อกล้วยเหนื่อยขึ้นมาก็มีไม้ไผ่อยู่ ก็เลยเหล่าคันเบ็ดให้น้องชายตกเบ็ด ให้ปักเบ็ด ปลา วันๆไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วตอนนี้ โอ้กล้วยมันเกือบ2 ไร่ ไร่3 งาน กล้วย900หมดเลย นึกว่าจะเหลือข้างบนมั่งไม่เหลือเลย หมดข้างล่างก็ขุดขึ้นก็ไม่พ้น เอาขึ้นมาไว้ก็น้ำท่วมเนี่ย บอกจะไม่รู้จะย้ายไปไหนแหละ เสียดายมันยังไม่ได้เครือเลยไงมาโคค่ะ
โคครับ
ตัวใหญ่ติดไข่ใหญ่
ปลาตะกับต้องอยู่แถวทะเล น้ำดี
เนี่ย ตัวมันใหญ่ ตัวใหญ่
ลงไข่หาปลาอย่างเดียวครับ ไม่มีงานทำแล้ว
ตกงาน
ตกงานกล้วยหอมอย่างเดียวกับกล้วยไข่ ประมาณไร่3 งาน ลงทุนเยอะหน่อเราต้องไปเอาที่กำแพงเพชรไงแต่ไม่ได้มีค่าแรงปลูกค่าน้ำลดค่าปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย ค่าหน่ออย่างเดียวเงี้ย ก็หลายตังค์อยู่
ขายมืดหมดเลย
หมดเลย <laughs> ก็อาชีพอย่างเงี้ยก็ต้องรอน้ำลงแหละค่อยว่ากันใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรกันแล้ว
นอนแพงกำแพงมันแพง
คนแก่ หาปลาไปประทังชีวิตได้มั่งอะไรมั่งนิดๆหน่อยๆไป
ไม่ต้องซื้อค่ะ ตายง่ายกล้วยหอมอ่ะ ถ้ากล้วยน้ำว้าน้ำแค่นี้ไม่ค่อยกลัว จะรอดถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่ไม่รอด ไม่เกิน7 วันต้องไป
ก็กล้วยมิดแล้วอ่ะที่ไม่โถ
มาเที่ยวแล้วเมื่อวานกล้วยอ่อนเยอะ กล้วยน้ำว้าซื้อเขามาส่ง
โอ้เป็นอาทิตย์นึงเนี่ยมันยังได้ถ่ายรูปอยู่ในน้ำ
อยู่ข้างหลังบ้านค่ะ
หน่อนี่ไงหน่ออยู่หน่อยนึง
หน่อนี่หน่อยังติดแม่อยู่
แห้งเลยเมื่อเช้ามืดมาท่วมยันนี่แล้วก็ลงไปอีกหน่อยเหมือนน้ำทะเลหนุนน่ะ
แล้วก็เนี่ยลงไปอีกแล้ว
ตรงนี้มันเสียดายตรงที่ผมว่าทางหนเลยเนาะ
ยังไม่ได้กิน
เพราะน้ำมันขึ้นอีกอ่ะ
บางบ้านเขาอยู่ลุ่มก็ต้องทำที่ขึ้นลำบาก
เนี่ยไอ้ฝนบอกเนี่ย
เพราะว่าปลูกก่อนน่าจะตัดได้ตอนช่วงกันยาตุลา
มันแล้งโดนแล้งก่อน ปีนี้แล้งแล้วก็มานะ
มันแล้งสากล้วยไม่โตพอมาได้ฝนต่อจากเดือนสิงหามากันยาเริ่มออกเครือเริ่มโตเริ่มออกเครือก็เนี่ยน้ำมาเลย ท่วมทุกปีแต่คือว่าเมื่อปีกายยังได้บนนี้
มันเคย มันได้
ปีนี้ไม่ได้เลยข้างล่างก็ไม่ได้ข้างล่างอ่ะ700ข้างบนเนี่ย200กว่าต้น เมื่อตอนช่วง13 เมษาก็โดนลมพายุช่วงข้างบนเนี่ยหมดเลยค่ะ แทนที่จะได้กินก็ไม่ได้กินอีกไม่น้ำก็ลมก็น้องหาปลามีรายได้ก็ไม่มากไงยังไม่เหมือนเดิม
ครับ ได้เลี้ยงตัวเองไปหน่อยๆ
ถ้ากล้วยมีมันก็จะได้จากกล้วยอีก พอกันไป อันนี้ก็เนี่ยก็ค่อยๆประหยัดไป
ท่วมหมดแล้วคนวาง